ในช่วงวิถีชีวิตสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับชีวิตของนักการเมืองท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านเคยผ่านมรสุมความลำบากในชีวิตมาแล้ว เป็นคนที่ยากจนครับ และที่สำคัญเขาเคยประกอบอาชีพที่เราไม่คาดคิดว่านักการเมืองคนหนึ่งที่เข้าบริหารเทศบาลนครเชียงใหม่ จะประกอบอาชีพเป็นนักมวย ชีวิตของเขาจะเป็นมาอย่างไร ต้องมาติดตามพร้อมกันครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านชาตรีเชื้อมโนชาญ ท่านเป็นเทศมนตรีนครเชียงใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับจะรบกวนท่านเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตที่ผ่านมาอยากจะให้ท่านผู้ชมไปเป็นตัวอย่างในการดำรงชีวิตว่าเมื่อก่อนนี้จนถึงวันนี้
อ๋อครับ
นะครับเมื่อก่อนนี้ชีวิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม เอาตั้งแต่เริ่มเป็นเด็กเลยนะครับ
ครับ
ผมเป็น เด็กย่านสันปะข่อยโดยกำเนิดนะครับ
ครับ
เอ่อถ้าจะเมื่อสักสามสิบห้าปีก่อนถ้าจะพูดถึงร้านสีฟ้าร้านอาหารนะครับ
ครับ
ทุกคนจะ ในคนเชียงใหม่เขาจะทราบกันดีครับที่ร้าน ที่บ้านจะเป็นขายอาหารประเภท เอ่ออาหารตามสั่งแล้วก็มีไอศกรีมอร่อยมากของจังหวัดเชียงใหม่
อืม ย่านสีฟ้า
คงจะเป็นที่แรกของเชียงใหม่นะครับที่ทำเป็นไอศกรีมที่ไอศกรีมสีฟ้านะครับ
ครับ อืมอยู่แถวตรงบริเวณไหนครับ
ครับ ตรงสี่แยกสันปะข่อยเลยครับ
แยกสันปะคอยครับ
ครับผมครับ
ใกล้ๆค่ายกวิราช
คล้ายๆกันเวลาครับ
ครับ ครับ พูดถึงตั้งแต่เด็กมาท่านชาตรีเรียนหนังสืออยู่ที่ไหนครับ
อ๋อผมเรียน อนุบาลเลยผมเรียนเอ่อที่โรงเรียนศรีวิทยานะครับ
ครับ
จนถึงชั้นประถมสองก็ย้ายไปที่โรงเรียนมงฟอร์ตครับ
มฟอร์ดวิทยาลัย
ครับผมครับมงฟอร์ตวิทยาลัยครับผมครับ
ครับ มาเรียนอยู่นานไหมครับ
จน จนสำเร็จมามัธยมศึกษาตอนปลายครับ
อืม
แล้วถึงจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ครับ ในระหว่างนั้นหลังจากที่จบมาได้ได้ไปทำงานที่ไหนต่อครับ
อ๋อพอจบมาก็ทำงานที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดครับผมครับแบงก์กรุงเทพอะครับ
อ๋อ แบงก์กรุงเทพ
ครับผมครับทีแรกก็เข้าไปในของเป็น เป็นเคาน์เตอร์นะครับที่นั่งรับเงินนะครับผมครับ
หมายความว่าเริ่มต้นเป็นพนักงานธนาคารมาก่อน
อยู่นานมากครับอยู่อยู่อยู่แบงก์เทพสิบแปดปีครับถึงจะออกมาจากแบงก์เทพครับครับ
ครับ ชีวิตในการต่อสู้ที่ผ่านมาที่ถือว่ายังจำอยู่แล้วก็สำคัญมาก แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่คิดว่าอยากจะเล่าให้คนอื่นฟัง คิดว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ
อ๋อ ครับก็เรื่องตั้งแต่เด็กๆนะครับผมจะอยากจะกราบเรียนเอ่อท่านผู้ชมแล้วก็ท่านพิธีกรนะครับว่า ชีวิตเนี่ยที่ต่อสู้มาเนี่ยครับเรา ผมผมถึงถึงเน้นถึงว่า อย่าไปอายทำกินตอนเด็กๆนี่ผมจะต้องตอนจะไปจะออกจะไปโรงเรียนหรือว่าจะไป เล่นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะจะต้องขายไอศกรีมนะครับ
ครับ อืม
แล้วจะมี เขาเรียกว่าบ้านบ้านทางเชียงใหม่เขาเรียกหวานเย็นเขาต้องหิ้วเป็นสองกระติก
อ๋อครับ ครับ
ถ้าขายมาหมดสองกระติกเมื่อไหร่ก็ถึงจะออกไปเล่นกับเพื่อนได้ครับ
หมายความว่าก่อนก่อนที่จะเป็นเทศมนตรีเนี่ย
คุณแม่ยัง
ขายไอติมมาแล้ว
ขายไอศกรีมขายน้ำในในสนามมวย
ครับ ครับ
เอ่อขายน้ำไอเป็นน้ำเป็นเป็นกระป๋องนะฮะ
อืม
สมัยสมัยผมเป็นเด็กยังไม่มีถุงพลาสติก
อ๋อเป็นกระป๋องนม
ต้องต้องต้องใส่เป็นกระป๋องนม
ครับ
มีกาแฟมีอะไรแล้วก็ไปไปขายกันในในสนามมวยไอ้สิ่งนี้ผมถึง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 รักชีวิตจิตใจของนักสู้อย่างนักมวยเนี่ยผมบางคนไม่ทำไมเทศมนตรีถึง ชอบเรื่องมวยมากเลยไปดูมวยไปตั้งค่ายมวยไปเป็นประธานฝ่ายตอนนี้ทางจังหวัดก็กรุณาให้เป็นประธานฝ่ายมวยสากล
ครับ
ไทยสากลสมัครเล่นของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม
ก็ก็ได้รับเกียรติตอนนี้ก็ถือว่าดีใจที่ว่าได้เข้ามาดูแลในสิ่งที่เราชอบจะได้พัฒนาปรับปรุงให้เด็กเรา จริงๆผมอยากให้เด็กเล่นกีฬามากๆมันจะ มันจะห่างไกลยาเสพติดนะครับเพราะว่าผมเป็นนักกีฬาสมัยก่อนก็ ต่อยมวยนะครับแล้วก็ชอบกีฬานี้แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่ช่วงก่อนๆสมัยเด็กๆนั้นมันจะก็มีพวกที่ค่อนข้างจะ พูดง่ายๆว่าวัยรุ่นก็มีเกเรอยู่กลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มของเรานี่ค่อนข้างจะ
ครับ
จะจะจะไม่อย่างนั้นเราจะเล่นกีฬากัน
เห็นว่านอกจากท่านชาตรีเป็น เป็นเรื่องของขายของมาแล้ว ยังเคยเป็นนักมวยมาก่อนด้วยใช่ไหมครับ?
ตอนนั้นก็ต่อยมวยอยู่อยู่ระยะหนึ่งครับแต่คุณแม่ก็ห้ามนะครับแต่ว่าเราชอบมันเป็นมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะเป็นของลูกผู้ชายแล้วก็สนุกมากครับ
ครับ ครับ
แล้วต่อยมาเสร็จก็เป็นเพื่อนกันถือว่าไอ้ตัวนี้นะฮะ ตอนที่ผมผมลงมาเล่นการเมืองในปีสามแปด สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ
ครับ
ปีแรกที่ผมลงรับสมัครเลือกตั้งผมก็ค่อนข้างจะได้คะแนนมากพอสมควรคือตอนนั้นรู้สึกจะได้หมื่นกว่าคะแนนเหมือนกันนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากเพื่อนฝูงได้จากคนที่รู้จักกันตอนที่เราเด็กๆเนี่ยที่เราเป็นลูกแม่ค้าหรือไปขายของเรา ส่วนใหญ่เขาจะรู้ว่าเราค่อนข้างจะเป็นคนที่ ทำงานอะไรจริงจัง
ครับ
ไม่ไม่เหยาะแหยะฮะคือขายของขายของก็ไปเลยไม่อายทำกินเนี่ยครับ
ความผก ความผกผันเนี่ย ผกผันยังไง จากคนขายไอติม จากการเป็นนักมวย จากการเป็นนายธนาคาร ไป ๆ มา ๆ ยังไงมาเป็นนักการเมืองได้
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับคำถามที่คืออย่างนี้นะ
ครับ
ทีแรกจริงๆผมผมผมกราบเรียนว่าผมไม่ไม่มีความตั้งใจที่จะมาเป็นนักการเมือง
ถนนหน้าอำเภอกะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
แต่มีความสนใจบ้านเมืองมาตลอดก็เผอิญช่วงนั้นก็มี เอ่อ
โอ้ตอนนี้ตอนนี้กำลังอยู่ที่
ท่านประกรณ์คุณประกรณ์นะท่านสสประกรณ์เขตหนึ่งของเราเนี่ย
สี่จุดนี่เนาะ
ครับ
ท่านกรุณามาชวนผมบอกว่าไป
มีมีป่าตันมี มีเทียมพร
เราไป
แล้วก็
ทำบ้านเมืองกันให้ดีขึ้นกว่านี้ไหม
หน้าอำเภอ
ช่วงนั้นผมก็คิดว่า เอ่อดูแล้วทุกอย่างในเชียงใหม่มันค่อนข้างจะ พูดตรงๆนะมีมีทั้งปัญหาเรื่องขยะหลายๆเรื่องนี้เราเราอยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้จริงๆแล้วก็บอกว่าโอเคดังนั้นผมมาผมมาผมมาทำเรื่องการเมืองด้วยนะฮะ
แต่ทนทรมานมาเป็นสิบปีนะ
ครับ
ก็มีหลายๆอย่างที่เป็นข้อเสนอของกลุ่มช่วงนั้น
อู้สักคนว่าเนี่ยใด คือมันไหลได้
ของกลุ่มช่วงแรกผมลงของกลุ่มนวัตพัฒนานะครับ
แง่มันตั้ง
ครับ
ก็เป็นกลุ่มการเมืองที่ค่อนข้างจะ
เรา
ดูดูเรื่องของของธรรมนูญกลุ่มหลายๆอย่างค่อนข้างจะดีก็เลยเข้าเข้ามาร่วมร่วม ทำการเมืองกับกลุ่มรับพัฒนาเป็นครั้งแรกครับถ้าอยู่มาสักพักหนึ่งก็แตกแยกออกมาเป็นของกลุ่มคุณธรรมจนถึงปัจจุบันนี้ครับผมครับ
ชีวิตการมาทำงานเป็นนักการเมืองวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ
ผมจะ ผมจะตั้งเอ่อให้ปฏิภาณตั้งมั่นในตัวเองให้ปฏิญาณกับตัวเองว่าหนึ่งต้องซื่อสัตย์สองต้องดูแลประชาชนที่เข้าเลือกเรามา อย่างจริงจังอย่าไปทำเหมือนผักชีโรยหน้า
ครับ
เลือกตั้งทีก็ไปหาชาวบ้านทีผมไม่อย่างนั้น จะจะจะสอบถามชาวบ้านแถวย่านกาวิระหรือว่าในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ได้นะครับว่า ส่วนใหญ่แล้วผมจะคลุกคลีกับประชาชน ผมจะมีปัญหาทุกร้อนอะไรผมจะเข้าไปดูแลเขาอย่างค่อนข้างจะใกล้ชิดครับผมครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านฝากถึง ประชาชนที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับท่าน
ครับครับ
อุดมคติในหัวใจ การทำงานหรือกำลังใจที่ในการต่อสู้ท่านทำอย่างไรถึงมาถึงวันนี้ได้
ครับ ที่ผมถือปฏิบัติตลอดคือว่าอดทนซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจ
ครับ
ครับอย่าอย่าไปอายทำกินสิ่งที่ถือว่าถ้าทำเป็นด้วยความสุจริตและเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่อย่าไปอาย
นี่คือชีวิตของท่านชาตรีเชื้อมโนชาญนะครับกว่าท่านจะเป็นเทศมนตรีได้การต่อสู้ความขยันหมั่นเพียรรวมทั้งที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์กว่าจะประสบความสำเร็จมาท่านผู้ชมหากจะอยากประสบความสำเร็จเหมือนอย่างท่านก็ต้องใช้ความพยายามและสิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่เรานำมา